สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะพาท่านมาดูกิจกรรม ของแปลกๆ หรือว่าแปลกหรือว่าท่านอาจจะเคยชมมาแล้วก็ได้ แต่ว่า ผม ได้ของมาตั้งนานแต่ว่าผม เห็นเขามันจุดไฟได้นะครับผมเลเซอร์อันนี้นะครับผม เลเซอร์ที่เรา เนี่ยส่องสว่างเนี่ย นี่เห็นไหมครับ นะครับ ส่องสว่าง เป็นลำแสงเลเซอร์ชี้เป้านะครับผมซื้อมาก็ประมาณ300กว่าบาทนิดๆมันรุ่นอะไรรู้ ความเข้มของก็ประมาณเขาว่า 1,000 เท่าไหร่นะ 1,000 มิลลิวัตต์มิลลิแอมอะไรไม่รู้แต่ว่า เขา1,000มันจะแรงไม่แรงเขาว่ามันเผาไหม้กระดาษได้จริงนะครับนะครับถ้าเราไม่ใส่อย่างนี้ก็อย่างนี้นะครับเป็น ก็สำหรับอย่างนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เป็นลำแสง ชี้เป้ากลางคืนก็ เขาว่ามัน ใช้ประโยชน์ได้เยอะแต่นี้เขาบอกว่ามันจุดไฟ เผาไม้ขีดไหม้ได้จริง หรือเปล่านะครับผมแต่ว่าผมจะลองดูว่า มันไม่จริงไหมนะครับผมถ้าไม่จริงก็โอเคนะ แต่พอเราจะ เผาไม้ขีดนะครับเราต้องถอดหัวออก แล้วเราต้องปรับเลนหน่อยนะครับผมเนี่ย คือยืดเลนมาให้สุดแล้วหมุนให้สุดเลยนะครับผม เขาว่าเผาไหม้ จุดเผาไหม้คือจุดไม้ขีดได้จริงหรือเปล่าก็ ลองดูนะครับผมผมจะลองมาทำให้ ท่านดูว่ามันเผาไหม้ได้จริงไหมเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับ นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ว่าจริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับอันนี้ลองดูนะครับผมขออนุญาตยืนนะครับผม เฮ้ย ไม่จริงๆจุดไม้ขีดไม่จริงๆ โอ้โห แสงเลเซอร์นี้แรงมากครับเดี๋ยวจะลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อ่ะอุ้ย อ่ะ ลองดูอีกครั้งหนึ่งเขาว่ามันไหม้จริงเปล่าเนี่ยดูนี่ นะครับผม ดูนะครับ นี่ความเข้มเราปรับเลยนะครับ นี่ อ่ะ <laughs> โอ้ยไม่จริงนะ เดี๋ยวลองดูอีกรอบนะครับผม ว่าไหม้จริงไหม นี่ครับเรา ปรับเลนส์นี่นะครับผมปรับหมุนออกมานี่ครับให้สุดนะครับผม ถึงจะมีโฟกัสความแรงความเข้มของแสงได้นะครับผม ท่านเชื่อไหมว่ามันจุดไฟได้ดูครับ ดูนะครับ ว้าย ไม่จริงๆโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้โหเอาอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับ ดูนะครับ เราค่อย หมุนเสร็จแล้วค่อยบินไปนะครับ นะค่อยๆจี้ไปนะครับ อ้ายไม่อีกแล้ว นะครับ ทีนี้เราลองมาทำอย่างอื่นนะครับผม แล้วกระดาษฟอยล์ดูดิว่ามันจะไหม้ไหม นะครับ กระดาษฟอยล์ที่สำหรับ หุงอาหารนะครับผม หุงอาหารที่เราใส่ กับข้าว ทำอาหารนะครับดูว่า มันจะเผาไหม้ไหมนะครับผม ดูนะครับ โอ้โหมันแพ้สองตาผมสู้ไม่ได้ มันสะท้อนแสงครับผมของดตัวนี้ก่อนนะครับ ทีนี้ เราจะมาลองดูลูกโป่งนะครับผม ว่ามัน เอาสองมันจะระเบิดไหมดูนะครับเป่าไป นี่ มัดก่อนมัดก่อน มัดก่อนนะครับ เดี๋ยว ต้องมาร์กจุดก่อนถ้าไม่ มันจะ หาจุดเข้มของแข็งของแสงอะไรนะเนี่ย เล็งเป้าทำเป้าทำเป้า นี่ ดูนะครับว่า มันจะ ระเบิดไหม นะครับ นี่ ดูนะครับ ดูนะครับ ท่านว่ามันจะระเบิดไหมดูนะครับ ดูนะครับ ดูว่ามันจะระเบิดไหมครับ นะครับ ดูนะครับ <laughs> ลูกโป่งก็ยังแตกอ่ะโอ้โหสุดยอดสุดยอด นี่แสงเลเซอร์นะครับผมเนี่ยเข้มข้นแต่ขอเตือนนะครับว่าอย่าไปส่องใส่ตาหรือใส่ร่างกายคนครับ มันอาจจะทำให้ไหม้แล้วก็ ยิ่งส่องไกลๆจะทำให้ตาเสียนะครับอันนี้ขอถ้าเป็นเด็กๆถ้าจะเล่นก็ขอให้ ผู้ใหญ่อยู่ด้วยหรือว่าถ้าก็คอยให้คำแนะนำกับเด็กด้วยนะครับผมถ้าจะเล่นเดี๋ยวลองดูอีกลูกนะครับผม นี่ ลองดูอีกลูกอีกลูกว่าจะแตกไหม ลูกโป่งแตกอ่ะ แต่ แสงมันแสงมีความเข้มไม่น่าเชื่อว่าจะมีความเข้มข้น นะครับผม อ่ะเดี๋ยวลองดูอีกลูกนะครับผม นี่ เดี๋ยวเล็งเป้าก่อน ทำเป้ายิงก่อน นี่เคยดูนะครับ ว่ามันจะแตกไหมครับดูนะครับ นี่ ดูนะครับนี่ โอ้โห เดี๋ยวนะครับ ลมพัดครับผมเป็นอุปสรรค ต่อการทำงานครับผม อันนี้ครับ ดูนะครับ ผมจะทำลูกโป่งให้แตกโดยใช้ แสงเลเซอร์ยิงนะครับ เห็นไหมแตกอีกแล้ว <laughs> ความเข้มข้นของแสงนี้ มันก็มีจุดโฟกัสนะครับยื่นมาตรงนี้นะครับผม ทีนี้ผมจะลองดูกับไม้ ตรงนี้ว่ามันจะไหม้ไหมอันนี้ต้องลองดูไหม้ไม้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไม้ขีดไหม้ไปแล้วถ้าไม้ก็ ผมจ้องไม่ได้อะ คิดว่าขนาดนี้นะมั้ง นะครับ ว่ามันจะไหม้ไหม ความเข้มของแสงนะครับผม ไหม้นะครับ เนี่ยผม ท่านเห็นไหมครับมีควันขึ้นนะครับผม นะครับ เนี่ย นี่ไม้มันก็ ไหม้นะครับท่านเห็นดูนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวลองดูอีกรอบตรงนี้นะว่ามันจะมีรอยไหมตอนนี้ไม่มีอะไรนะครับผมดูว่ามันจะมีรอยไหมไหม ให้ดูว่าความเข้มข้นของแสงเลเซอร์ตอนแรกถ้าผมซื้อมาผมว่ามันเอ๊ะมันเผาไหม้ได้จริงไหมผมเผาไงไม่ก็ ไม่ไหม้อ๋อผมมารู้ความลับว่าเราต้องปรับเลนส์ตรงนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวให้ดูอีกครั้ง นะครับ นี่นะครับ ตัวเลเซอร์มันคือตัวนี้นะครับผมเนี่ย ตัวนี้ก็เลนส์ปรับโฟกัสความเข้มของแสงนะครับผม ดูก็ไม่มีอะไรตรงนี้เนี่ยที่หัวมันเนี่ย ครับ หัวนี่มันถอดนะครับเนี่ย หมุนเข้าหมุนออกปรับความเข้มของแสงได้นะครับผมเนี่ย ถ้าเราไม่หมุนปกติมันก็ จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ถ้าเราจะเอาเผาอะไรก็ช่างแล้วก็หมุนออกมาให้สุดเลยปรับโฟกัสยืดออกมาให้สุดเลยนะครับผม ทีนี้เราก็มาสวมนะครับ สวมเข้ากับตรงหัวมันนี้นะครับผม เราจะมีโฟกัสมันระยะประมาณสักประมาณนิ้วนะครับ ห่างจากนี้ประมาณนิ้วสองนิ้วที่ความเข้มของแสงมันจะเผาไหม้ประมาณนี้นะครับผม คิดว่าประมาณสัก6 นิ้ว7 นิ้วประมาณนี้หรือ5 นิ้วครับผม ถ้าท่านเอามือใส่อย่านะครับมันจะอาจจะไหม้ได้นะครับผม ลองดูอีกครั้งนะครับว่า ตรงนี้นะครับไม่มีรอยไหม้นะเดี๋ยวลองดูทีหนึ่งนะครับผม ว่ามันจะไหม้ไหมนะครับผม เนี่ยประมาณนี้นะครับ เนี่ยความเข้มของแสงมันสามารถ เผาไหม้ได้นะครับ จุดไม้ขีดก็ทำให้ไม้ขีดไหม้ได้นะครับผม นะครับเดี๋ยวให้ดูว่ามันไหม้ไหม แรงมากครับเลเซอร์ นี่ นะครับ นี่ครับรอยไหม้เห็นไหม อัน <laughs> จุดไม้ขีดได้ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะเอาเผาไม้ให้ ส่องมาให้ดูว่ามันไหม้จริงไหมอีกทีหนึ่งนะครับดูใกล้ๆอ่ะโอ้ยไกล หลุดเฟรมหลุดเฟรม เห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับความห่างความเข้มของแสงมันจะเลนส์มันจะรวมศูนย์โฟกัสอยู่ตรงนี้ ทำให้ไหม้นะครับผม คิดว่าถ้าเราจุดเอาสำลี มาจุดน้ำมันและแอลกอฮอล์แล้วก็ส่งผมคิดว่าอาจจะลุกเป็นไฟได้นะครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ รอยไหม้ของแสงเลเซอร์เดี๋ยวผมเอาไม้ขีดมาจุดให้ดูอีกทีนึงนะครับผมว่ามันจะไหม้ไหมนะครับผม ยิ่ง <laughs> จุด นี่ครับ ยิ่งจุดก็ยิ่งมัน นะครับผม ดูนะครับ ไม่ โอ้เอาอีกทีดิ โอ้ ได้ของเล่นใหม่ได้ของเล่นใหม่นะครับผม ได้ของเล่นใหม่ อีกทีนะครับ จุดไฟด้วยแสงเลเซอร์จุดไม้ขีดด้วยแสงเลเซอร์นะครับ นะครับ ก่อน ไม่อะไม่อะ ทีนี้ลองดูอีกทีดิ อุ้ยกลัวถูกมือ ว้าย นี่นี่ ว้ายไม่จริงด้วย เอาละครับผม เดี๋ยวคุยกัน ท่านเห็นไหมครับว่าเลเซอร์นี้มัน จุดไฟได้จริงๆนะครับผม ถ่าน ก็ ใช้ถ่าน ตัวนี้นะครับเดี๋ยวหมุนเข้าก่อนประกอบนะครับ ถ้าสมบูรณ์ปกติก็งี้ถ้าเราจะใช้เผาไหม้เราต้องหมุนเลนส์ตัวนี้ออกให้สุด นะครับอันนี้หัวที่เราเป็นฉายเป็นรูปแสงต่างๆนะครับผม ทำให้รู้ว่าเลเซอร์นั้น มีประโยชน์มากกว่าที่คิดนะครับผม ถ่านนะครับถ่านก็ใช้ถ่านนี้ครับถ่านชาร์จนะครับ เขาว่าลิเธียม นี่ครับ ลิเธียมไอออนนะครับชาร์จได้ครับอันนี้1ก้อน 3.7 โวลต์ 3.7 โวลต์เท่ากับถ่านธรรมดาประมาณเท่าไหร่ฮะ3ก้อน หรือไงเนี่ยครับผม 3.7 โวลต์เท่ากับถ่านไฟฉายทั่วไป3ก้อนนะครับผมความแรงมากใช้กับแสงเลเซอร์นี้นะครับผมเนี่ยชาร์จแล้วก็ใส่นะครับ ใส่แล้วก็ชาร์จ ท่านทั้งหลายถ้าซื้อมาก็มันก็มีประโยชน์ทั้งส่องสว่างนำทางไว้ชี้เป้านะครับผม แต่มีประโยชน์อันหนึ่ง จุดไฟได้นะครับผม สนใจไหมครับซื้อจาก Lazada ก็ได้นะครับมีเยอะแยะนะครับผม นี่ผมก็ซื้อจาก Lazada เหมือนกันนะครับผม สำหรับวันนี้ ผมก็มีของเล่นใหม่ๆมาเสนอให้ท่านทั้งหลายได้ชม แล้วก็ มีแค่นี้แหละว่าแสงเลเซอร์นี่มันมีประโยชน์นอกจากส่องเล่นแล้วจุดไฟได้ จริงๆ ตามที่เราเห็นในคลิปที่ผมมาลองดูผมซื้อมาตั้งนานแล้ว เพิ่งรู้ว่าก่อนจะจุดเราต้องหมุนตัวนั้นเอาไว้สุดแค่นี้จุดไฟได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมอย่าไปส่องใส่คนใส่ตาคนอาจทำให้ ไม่อาจอะผมว่าทำให้ตาบอดได้เพราะความเข้มของแสงมากแค่เราจ้องดูแล้ว ปวดตาเลยนะครับผม อย่าฉายแสงใส่คนให้ฉายขึ้นฟ้าหรือว่าฝาผนังพอนะครับผมและเด็กๆทั้งหลายถ้าจะซื้อมาก็ให้มีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆ ผมจะมาเสนอท่านอีกนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณท่านทั้งหลายที่ติดตามชมคลิปวิดีโอของผมนะครับผม ของผมนะ คลิปสัพเพเหระมันไม่เจาะจงว่าอันไหนอันหนึ่ง และผมคิดอันไหนแล้วผมก็หาอันไหนแล้วผมก็จะมาลง YouTube อยู่คลิปให้ท่านได้ดู มีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้าง บันเทิงบ้างนะครับผม ตัดต่อเพื่อความสนุกสนานเฮฮาบ้าง ท่านก็อย่าว่ากันนะ บางทีผมก็ทำบ้าๆบอๆ สำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม เผื่อผมมีคลิปใหม่ๆ แบบนี้ขึ้นมาท่านจะได้รับชมโดยทันทีนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย